สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FPL นะครับ เสียงข้างสนาม วันนี้แฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับ มาแนะนำตัว ตัวที่ King to Watch นะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับ มีเริ่มต้นที่ Fabian Schar นะครับ Fabian Schar Fabian Schar เนี่ย <coughs> ตอนนี้มีคนเอาเข้า มากที่สุดเลยนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน คนนะครับ ก่อนที่เกมจะเริ่มวันเสาร์นี้นะครับ ก็ เจอมี double game week นะครับ เจอเลสเตอร์กับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ฟาเบียนชานี่มี สอง ประตูนะครับหนึ่ง assist สอง clean sheet ห้า bonus point นะครับ ใน ห้า game week หลังสุดนะครับ แล้วก็ตอนนี้มี สามสิบเก้า คะแนนนะครับ จาก เก้า นัด นะครับ คือมากที่สุดในทีมแล้วนะครับฟาเบียนชา ก็ ตอนนี้นะครับทั้งหมดมี ยิงไป ยิงไป สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ ห้า ครั้ง ห้า ครั้งในกรอบนะครับ ใน จาก game week ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ อยู่อันดับ สอง นะครับ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม ส่วน ไอ ยิง สิบ ครั้งนะครับ เป็นรองอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับ นี่กองหลังนะก็รูดิเกอร์ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ แล้วก็ ห้า ครั้งเนี่ย ห้า ครั้งในกรอบเนี่ย ร่วมกับแมตตี้แคสนะครับ ก็แล้วก็เลเคลอนนะครับผม ก็ ตัวนี้ดีนะครับ ก็เก็บไว้ยาวๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอนอริชเจอเบอร์ลี่นะครับ เจอนอริชเจอเบอร์ลี่นะครับ ก็น่าจะมีคนเอามาเพิ่มอีกนะครับ ใน week ต่อไป ตอนนี้นิวคาสเซิลก็ เล่นดีนะครับ นัดที่ล่าสุดก็เล่นดีนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม จากคิดวูดนะครับ ต่อมา King to Watch อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลาปอสนะครับ ลาปอสเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กของแมนซิตี้นะครับ คู่กับเจ้าคาเซโลนะครับ คาเซโลเนี่ยก็เป็นที่สองนะครับในการยิงประตูแฟนตาซีนะครับ อันดับสี่จาก โอ ทั้งหมดนะครับ มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม point นะครับ สามสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ owner ก็มีผู้จัดการทีมซื้อไว้นะครับ ส่วนลาปอสนี่มี เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้อยมาก มีตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับ ใน ในเอ่อกองกองหลังนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนนะครับ มี สาม ประตู สอง แอสซิสต์นะครับ สิบห้า clean sheet นะครับ ส่วนตารางก็ อาจจะมียังเหลือเตะอีกหนึ่งนัดนะครับ อาจจะมี double game week นะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้ ก็จะมี double game week กับวูฟนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ นะครับ วูฟแฮมตัน ลาปอสเนี่ยยิง ยี่สิบแปด ช็อตแล้วนะครับในกรอบนะครับ มากกว่า กองหลังทุกคนนะครับในแฟนตาซีเลยนะครับ แล้วก็ มี ห้า ห้า big chance นะครับ ก็คอนเซโลมี สอง big chance นะครับผม ก็ จะต่อไปก็จะเจอ ไบรตันนะครับ ไบรตันวันพุธ แล้ว คือ การที่เรามีเซนเตอร์ของแมนซิตี้คู่เนี่ยสามารถ สามารถจะทำคะแนนให้เราได้เยอะเลย ก็ลองดูนะครับ ลองดูลองพิจารณากันดู แล้วก็มา อันนี้ใคร อันนี้เทเลมอง จริงๆเทเลมองก็น่าสนใจนะครับ ลองมาจากเมดิสัน ก็เทเลมองก็เล่นดีนะครับ ยิงดีปกตินะครับ มี owner แค่ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับของเลสเตอร์นะครับ เจอนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็มีเลสเตอร์นี่แหละที่เป็น double game week ที่น่าสนใจใส่เทเลมอนกับเมดิสันก็น่าจะได้ แต่ เทเลมองก็เป็นอันดับสองนะครับ อันดับสองของ เลสเตอร์นะครับที่ยิง ตอนนี้มี ยิงหกประตูนะครับ ยิงหกประตูสองแอสซิสต์นะครับ มีเก้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ แล้วก็ยังเป็นคนยิงจุดโทษด้วยนะ หลังจากที่วาร์ดี้เจ็บนะครับ เทเลมองก็จะเป็นคนยิงจุดโทษนะครับ ยิงจุดโทษ เลสเตอร์โปรแกรมสวยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ เทเลมอง ตอนนี้มียิงไปแล้วห้าสิบลูกนะครับสิบหกลูก เข้ากรอบนะครับ อยู่อันดับสามของ ของทีมนะครับอันดับสามของทีมแล้วก็ มียี่สิบเก้า chance create นะครับเป็นอันดับสองอันดับหนึ่งน่าจะเมดิสันมั้ง ก็จะมีใครมีเมเลสเตอร์ที่น่าสนใจก็มีเมดิสันมีบานมีเทเลมอง นะครับ กองหลังก็ กองหลังก็ไม่ชัวร์นะเลสเตอร์บางทีแต่อามาตี้ถูกสุดนะครับถูกสุด ต่อมาดู differential บ้างนะครับ differential ก็เอเมอร์สันโรยัลนะครับเอเมอร์สันโรยัล เอเมอร์สันโรยัลเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะยึดตำแหน่ง ลงบ่อยนะครับลงบ่อย น่าจะอยู่ ข้างขวานะ ตอนนี้ก็สตาร์ทสองแมตช์ล่าสุดนะครับมีสิบสามคะแนนนะครับ มีหนึ่งประตูกับหนึ่ง clean sheet นะครับ หนึ่งประตูกับหนึ่ง clean sheet สี่จุดห้า คะแนนต่อแมตช์ ในการสตาร์ทสิบสามครั้งนะครับ หนึ่งประตู กับหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็หก clean sheet นะครับ สามนัดล่าสุดนะครับ ก็ ตอนนี้ดูฮาร์ตี้ก็เจ็บไปแล้วนะครับเจ็บไปแล้วนานเลยแหละก็น่าจะได้ลง ยาวๆนะครับ เอเมอร์สันโรยัลนะครับ ก็ยังยังเหลือ ตารางก็ไม่ยากนะครับ เจอไบรตันนะครับ ซึ่งไบรตันก็ยิงแค่สองลูกนะครับ ส่วน ราคา สี่จุดห้า เนี่ยครับ ก็จะเป็นราคาที่ถูกมากนะครับของ Royal นะครับ ถูกมาก เจอไบรตันนะครับ Ranger to the Mall King to Watch King to Watch อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น บูโน่นะครับ ที่น่าสนใจบูโน่นะครับ เจอนอริชกับลิเวอร์พูล นัดที่น่าจะได้คะแนนก็น่าจะเป็นนัดที่เจอนอริชนัดที่เจอลิเวอร์พูลว่าน่าจะยากนะครับเฟอร์นันเดส ตอนนี้มี หนึ่งร้อยสามสิบหก คะแนนนะครับ เก้า ประตู สิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ แล้วก็ จะเจอลิเวอร์พูลกลางสัปดาห์นะครับ ผมว่า เจอลิเวอร์พูลยากนะครับ แต่ว่าเจอนอริชเนี่ยน่าจะ น่าจะไอ้นี่ขึ้นมา น่าจะดีขึ้นมานะครับผมสำหรับ บูโน่นะครับบูโน่ที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้มีสามสิบสามแชนนะครับ ใน หก นัดหลังสุดนะครับมากสุดในทีมแมนยูเลยนะครับผม ถามว่าจะเก็บไว้หลังจาก double ไหมนะครับ ตามตารางแล้วเนี่ยก็จะมี เจอไบรตันนะครับ เจอเบรนท์ฟอร์ดคริสตัลพาเลซนะครับ ก็ น่าจะเก็บไว้นะครับ น่าจะเก็บไว้ก็ต้องดู output ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับใน นัดหลังสุดนี้นะครับ ก็มาดูที่ดูว่า Expert เขาพูดยังไงกับ game week สามสิบสาม กันบ้างนะครับ game week สามสิบสาม เนี่ย Expert ว่าไง เริ่มจากที่แซนแซมบอนฟิลนะครับ แซมบอนฟิลว่าเลสเตอร์เนี่ย ก็ น่าจะ high score นะครับ น่าจะทำคะแนนได้เยอะใน week สามสิบสามแล้วเจอนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันนะครับ แต่ผมว่า เจอนิวคาสเซิลไม่ง่าย แต่ว่าเจอเอเวอร์ตันนะก็น่าจะง่ายกว่านะครับนิวคาสเซิลหลังก็จะจะดีหน่อยนะครับ ก็จะมีที่ฟอร์มที่ดีก็มีเจเจ เจเมดิสันนะครับเฮมี่บาร์นนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยมี เก้า ตัวนะครับ double game week มีเฟเซอร์ตัวเดียวที่ได้รับบาดเจ็บก็น่าจะจะเปลี่ยนออกแล้วก็จะใช้เบนบูธนะครับผมส่วนโฮลี่ชานนะครับเขาบอกว่า บูโน่เนี่ยน่าจะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับบูโน่นัดเจอนอริชนี่แหละแต่นัดเจอลิเวอร์พูลไม่น่า นะครับ ก็จะ ส่วนก็กองหลังก็จะหาหาใครมากองหลังนิวคาสเซิลนะครับ มาแทนแมตต์ดูฮาร์ตี้ที่บาดเจ็บไปนะครับ ก็ จะ triple triple ตัวอาร์เซนอลนะครับสามคนนะครับต่อมา อัสคลาส ดาวไมนะครับก็ เขาก็บอกว่าที่น่าสนใจก็ตอนนี้มีเฟอร์นันเดสนะครับกับคิชวูดนะครับคิชวูดก็กองหน้าของ นิวคาสเซิลนะได้ยิงจุดโทษด้วยนะครับ มีจุดโทษ เฟอร์นันเดสก็น่าสนใจ โอ้ขอโทษครับ ต่อมาเบนแคปทีนะครับเบนแคปทีเขาจะบอกว่าเขาจะเก็บ free hit ไว้นะครับ เก็บ free hit ไว้ ก็ตัวที่ น่าจะมีคะแนนเยอะก็นิกโป๊ปนะครับนิกโป๊ปเมดิ แม็กซิมันนะครับเมดิสันเจอดัมนะครับที่อาจจะฟอร์มกลับมาได้หลังจากเจอเชลซีนะครับ เชลซีก็น่าจะเหนื่อยแหละไปเตะกลางสัปดาห์มานะครับ ต่อมาทอมแคนเทลทอมแคนเทลนี่ว่าไงทอมแคนเทลว่านิวคาสเซิล น่าจะ big score นะครับมีฟาเบียนชา กับคิดฟูดนะครับที่น่าสนใจนะครับ มีมีนักเตะห้าคนนะครับ double game week ของเขาเกมนี้นะครับ แล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับตอนนี้ ส่วนใครมีนักเตะที่น่าสนใจก็แนะนำกันมาได้นะครับในคอมเมนต์นะครับยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ